ท่านสาธุชนผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลายช่วงเวลาเล็กน้อยนี้อาตมาจะกล่าวกับท่านทั้งหลายถึงเรื่องลูกหนูโง่ลูกหนูโง่มาฟังด้วยดีว่าลูกหนูโง่เรื่องลูกหนูโง่ด้วยดีในบัดนี้มันจะได้แป่กครให้ทงเล่าเรื่อง เช่กรอนให้เป็นที่ภากใจกันเช่กเาก่อนเขียนเป็นกรอนก็ได้นะว่าหน้าไก่อูลูกหนูว่าหน้ากลวนักหน้าแมวนวลน,น่ารักหน้าเลื่อมใสแม่หนูว่า ลูกเอ๋ยอย่างโง่ไปที่น่ากลัวนั่นหน่า,กาไกลัยไม่มีที่หน้ามนขาวนวลน,นั่นแหละร้ายเป็นความตายของพวกหนูรู้ไว้สิซนี่เป็นคำขอธรรมดาก็ว่า ลูกหนูมันมาบอกแม่หนูถึงเรื่องหน้าไก่อู้กำลังขันอยู่ด้วยว่ามันน่าตัวนะักที่นี่หน้าขาวๆนวลๆมนๆคือหน้าแมวมันไม่รู้จักแมวมันมาบอกแม่มว่าหน้าแมวนวลน,น่ารักหน้าเลื่อมใส <c oughs> ที่นี่แม่หนูก็บอกลูกหนูว่าอย่างโงไ่ไ้ ไอ้ที่หน้ากลัวนั่นมันหน้าไก่ไม่มีอันตรายอะไรที่หน้ามวนขาวนวนนั่นแหละร้ายมันเป็นความตายของพวกแกนี่แม่หนูก็บอกลูกหนูนีทานเรื่องนี้เราเรียกว่าเรื่องลูกหนูโง่ทีนี้ก็จะได้ดูกันต่อไปว่าไอ้ลูกหนูโง่น่ะมันได้กับใครมันได้ก่บใครเรา ทั้งหมดทั้งโลกเลยกำลังเป็นลูกหนูโง่หรือเปล่าถ้าเราทั้งโลกเนี่ยกำลังไปกลัวไอ้สิ่งที่ไม่มีอันตรายแล้วไม่กลัวสิ่งที่เป็นอันตรายเราทุกคนก็คือลูกหนูโง่รวมทั้งท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกคนด้วยก็กำลังเป็นลูกหนูโง่อะไรอะที่ามนุษย์เราไม่กลัวที่มันเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ไปจากอยากจะระบุถึงสิ่งที่มันกำลังทำอันตรายโลกอยู่นั่นเองเราเรียกมันว่าวัตถุนิยมวัตถุนิยมวัตถุนิยมคือความโง่หลงบูชาวัตถุเอาวัตถุเป็นหลักไปหมดเลยคนโง่พวกวัตถุนิยมเนี่ยเขาเอาวัตถุนิยมเป็นหลัก ในการเรียนอะไรเขาก็มองแต่วัตถุเขา what, เป็นวัตวัตถุเป็นหลักในการรู้อะไรเขาก็รู้แต่เฉพาะเกี่ยวกับวัตถุเอาวัตถุเป็นหลักเมื่อเขาจะปฏิบัติเพื่อผลอย่างใดเขาก็เอาวัตถุเอ to, เป็ <c oughs> นหลักเกณฑ์แล้วเมื่อได้ผลจะเอาผลก็ผลวัตถุเป็นหลักเนี่ยเรียกว่าวัตถุนิยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาวัตถุเป็นผลที่พึงปรารถนาได้แก่ความสุขสขนุกสนานอร่ออร่อยทางวัตถุซึ่งเป็นที่ตั้งของกิเลสตัณหาแะละเรียกว่าวัตถุนิยมเป็นผลฝ่ายวัตถุมาจากความรู้และการปฏิบัติที่เอาวัตถุเป็นหลักคำว่าวัตถุนิยมมันรวมไปหมดละ วัตถุทั้งหลายเอไมาใช้เป็นหลักในการาศึกษาในการปฏิบัติแต่ในที่สุดก็เอามาเป็นผลของการปฏิบัติไอ้ที่เป็นเรื่องของการศึกษาเรื่องเรียนเรื่องรู้ไม่สําคัญมันไม่ทําอันตรายใครแต่พอเอามาเป็นของสูงสุดบูชาลหลงไหลกันนักเป็นธาตุของรสอร่อยที่เกิดจากวัตถุคือเรื่องทางเนื้อหนังที่เราเรียกกันว่ากามารมนั่นแหละ คือวัตถุนิยมแล้วมันทำอะไรแกเราก็คอยดูดีมันเป็นสิ่งที่ให้เกิดกิเลสก็ทำอันตรายคนจนหมดความเป็นคนคนก็ไม่กลัวเหมือนกับลูกหนูโง่ตัวนั้นมันไม่กลัวหน้าแมวมันซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งเพราะมันสวยงามยั่วยวน อในส่วนหน้ากายที่มันน่ากลัวนั่นอนะ่ะมันไม่มีอันตรายอะไรไอ้ลูกหนูโง่มันกลับกลัวเนี่ยเหมือนกับคนสมัยนี้ถ้าธรรมะหรือธรรมะนิยมมันกลับกลัวเกลียดะสซ้าไปแต่ถ้าเป็นวัตถุนิยมอันสวยงามหอมหวนนิ่มนวลอร่อยมันกลับกล้าหาแล้วมันก็เข้าไปหามันก็ลูกหนูเข้าไปหาแมว เพราะแมวมันมีหน้าตาที่น่ารักแล้วก็ได้เป็นเหยื่อแมวเช่นเดียวกับคนในโลกทั้งหมดเวลาเนี้ยมันกข้าไปหาวัตถุนิยมซึ่งเป็นเหมือนแมวแล้วมันก็ตายคือมันเป็นธาตุของวัตถุนิยมลุ่มหลงในวัตถุนิยมไม่จนไม่มีศีลธรรมมีแต่กิเลสแล้วมันก็ฆ่าตัวเองมันก็ฆ่าผู้อื่นมันก็ฆ่ากันได้ทั้งโลก เพราะอำนาจของการที่หลงวัตถุนิยมเดี๋ยวนี้คิดดูโรงงานอุตสาหากรรมเต็มไปทั้งโลกโรงงานอุตสาหากรรมนั้นผิดแต่ของลวงโลกทั้งนั้นแม้จะผิดอาวุธสงครามมันก็ไม่จําเป็นจะต้องผิดขึ้นมาเพราะมันผิดขึ้นมาสาหรับฆ่ามนุษย์โรงงานอุตสาหากรรมมันผลิตอะไร ได้เหมือนกับอำนาจปฏิหา,ารติดของสวยงามเต็มไปทั้งโลกทุกคนหามาบำรุงบำเรอกิเลสตัณหาของตนเองสวยงามทางตาทาง,ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางผิวกายทางอะไรต่างๆเม <t> ื่อก่อนนี้ไม่มีคิดดูเถอะสมัยคุณป่าโน้นยิ่งไม่มีสมัยเมื่อสี่ห้าร้ปีมานี้ก็ไม่ค่อยมีอุตสาหการรมผิดเครื่องสำอาง ผิดเครื่องยั่วอยวนผิดเครื <c oughs> <terms. S 1> <c oughs> ่องส่งเสริมกิเลสตัณหาเดี๋ยวนี้อาหารการกินก็ส่งเสริมกิเลสตัณหาเครื่องนุ่งห่มก็ส่งเสริมกิเลสตัณหาที่อยู่อาศัยเครื่องใช้ไม้ส้อยก็ส่งเสริมกิเลสตัณหาแม้แต่ยารักษาโรคก็กลายเป็นเครื่องส่งเสริมกิเลสตัณหาหรือให้โอกาสแก่กิเลสตัณหาหรือว่าช่วยปกปิดไอ้ความเลวไร้ของกิเลสตัณหา เนี่ยสิ่งที่เคยมีประโยชน์บริสุทธิ์กลายเป็นเลวร้ายไปหมดเพราะว่าไปหลงมันนี่เรียกว่าลูกหนูโง่ไปหลงในวัตถุนิยมสิ่งที่ทำลายโลกทำลายมนุษย์นั่นกลายเป็นสิ่งที่มนุษย์บูชาคือที่กำลังบูชาวัตถุนิยมบูชาปัจจัยที่ส่งเสริมกิเลสตัณหา ก็จะททำลายมนุษย์ให้สูญเสียความเป็นมนุษย์มันไม่มีความเป็นมนุษย์มีแต่สัตว์อันธพาลตามสัญชาตญาณอย่างสัตว์ก็ไม่รู้จักละอาย <Okay. S 1> นั่นคือวัตถุนิยมที่ลูกหนูโง่หลงไปบูชาเห็นว่าหน้าไก่ <Okay. S 1> หน้าเกลียดหน้าแมวน้น่ารักลูกหนูโง่ก็คือ คนทุกคนในโลกที่กำลังโง่แล้วก็ลหลงไหลในวัตถุนิยมทีนี่ถ้าให้ถามว่าจะให้ชอบอะไรก็อยากจะตอบว่าให้ชอบธรรมนิยมไม่หลงวัตถุนิยมและไม่หลงจิตนิยมด้วยไม่วัตถุอย่างเดียวไม่จิตอย่างเดียว จิตอย่างเดียวก็หลงไหลเพ้อเจอ้อเกินขอบเขตไปได้เหมือนกันเราไม่หลงไหลวัตถุเราไม่หลงไหลจิตแต่เราพอใจในความถูกต้องระหว่างวัตถุก,กับจิตรวมกันนี่เรียกว่าธรรมนิยมเอาวัตถุก,กับจิตมาทําหน้าที่ของตัในให้ถูกต้องอย่างเหมาะสมพอใจในความเหมาะสมหรือความถูกต้อง ยึดเชื่อเป็นหลักที่ความถูกต้องอคำว่าถูกต้องนั่นไม่ใช่ถูกต้องของกิเลสถ้าถูกต้องของกิเลสก็เลวร้ายต่อไปอีกแหละต้องถูกต้องของธรรมะถ้าจะถือเป็นหลักความถูกต้องคืออะไรก็ถือเป็นหลักได้เลยว่าถูกต้องนั่นคือไม่ทำอันตรายแก่ใครๆไม่ทำอันตรายตนเองไม่ทำอันตรายผู้อื่น นล้วกลับมีประโยชน์แก่ตนเองและมีประโยชน์แก่ผู้อื่นนี่คือบทนิยามของคำว่าถูกต้อง <c oughs> ถ้าถูกต้องต้องเป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นไม่เป็นอันตรายทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นนี่คือความถูกต้องที่แท้จริงส่วนความถูกต้องที่เขาว่าว่ากาันอ้างหลักจิตวิทยาอ้างหลักตรรกวิทยาอ้างหลักปรัชญาดูเป็นความเพอ้อเจอ้อ ต้ความถูกต้องมีความหมายเพ้อเจอดิ้นได้ไม่แน่นอนที่ชัดเจนลงไปตายตัวก็คือถูกต้องเพราะพิสูจน์ให้เห็นความมีประโยชน์แก่ทุกฝ่ายและพิสูจน์ให้เห็นความไม่เป็นโทษเป็นอันตรายแก่ทุกฝ่ายนี่คือความถูกต้องความถูกต้องระหว่างวัตถุก,กับจิต ก็คือไม่ทำอันตรายแก่ใครมีแต่ให้ประโยชน์ให้อานิสงส์โดยส่วนเดียวคนเราต้องมีร่างกายคือวัตถุคนเราต้องมีจิต <c oughs> ซึ่งสิงอยู่ในร่างกายมันทำงานร่วมกันจิตก็เป็นที่ตั้งแม่ของกิเลสตัณหาได้ถ้าทำผิดจิตก็เป็นที่ตั้งของกิเลสตัณหานันจิตก็ทำผิดได้ ถ้าร่างกายไปตามน่าของจิตที่ผิดก็ปล่อยทําผิดได้ถ้าร่างกายไปตามน่าของจิตที่ถูกต้องมันก็ปล่อยถูกต้องได้เราจึงเล็งเอาความถูกต้องของร่างกายกับจิตรวมกันดังนั้นเราจึงไม่เป็นวัตถุนิยมบูชาวัตถุและเราก็ไม่เป็นจิตตะนิยมบูชาจิตแต่เพียงอย่างเดียวหลับหูหลับตาไป เราจำการชัดลงไปว่ากายก็ถูกต้องจิตก็ถูกต้องมารวมกันเป็นสิ่งหนึ่งแล้วคือธรรมะเราจึงมีธรรมนิยมรู้จักความพอดีความถูกต้องของสิ่งเหล่านี้พุทธศาสนานั้นมีลักษณะเป็นธรรมนิยมไม่ใช่วัตถุนิยมนั่นแน่นอนพุทธศาสนาเป็นวัตถุนิยมไม่ได้ แต่พุทธศาสนาก็เป็นจิตนิยมอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าจิตมันอยู่ตามลําพังโดยไม่มีกายนั้นไม่ได้อย่าหลับตาพูดว่าจะลําพังจิตอย่างเดียวมันจะอยู่ได้หรือเอาเรื่องจิตเป็นหลักอย่างเดียวมันจะอยู่ได้มันไม่ได้มันต้องอยู่ด้วยกันกับกายนั่นกายกับจิตร่วมกันแล้วมีความถูกต้องนั่นแหละจะอยู่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่กันตามหลักของพุทธศาสนาแล้วทางวัตถุไม่เฟอ้อวัตถุไม่ขาดแคลนทางจิตก็ไม่เฟอ้อทางจิตก็ไม่ขาดแคลนเรารู้จักอันตรายของวัตถุอย่างรว่าหน้าแมวเป็นหน้าแมวหน้าไก่เป็นหน้าไก่ไม่เป็นลูกหนูโง่ รู้จักคุณของธรรมะที่จะต้องเอามาควบคุมกายและจิตให้วัตถุหรือกายและจิตเนี่ยอยู่ใต้ความควบค,คุมของธรรมะเรา <c oughs> เลิกเป็นลูกหนูโง่ที่เป็นมานานแล้วโดยไม่รู้สึกตัว เราอย่าลุงหลายก้าวหน้าให้มันมากเกินไปถ้าก้าวหน้าก็ขอให้ก้าวหน้าที่เฉลียวฉลาดชันว่าก่อนนี้เราไม่มีวิทยุฟังไม่มีทีวีสีดูท่านมีวิทยุมีทีวีรับใช้เพื่อส่งเสริมกิเลสมันก็เป็นเรื่องผิดหนักขึ้นไปอีกไม่มีซะดีกว่า ถ้าเรามีแล้วก็ใช้มันทำถูกต้องคือเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอันเป็นศัตรูของมนุษย์ดังนั้นคอยใช้วัตถุที่ก้าวหน้าที่มีประสิทธิภาพมากมากเช่นทีวีเช่นวิทยุล่าวนี้ให้เป็นไปเพื่อส่งเสริมมนุษย์ให้เอาชนะสิ่งที่เรียกว่ากิเลสอันเป็นศัตรูของมนุษย์ให้ได้แล้วก็จะอยู่อย่างสมกับที่เป็นมนุษย์ เวลาหมดแล้วขอแสดงความหวังว่าท่านทั้งหลายคงจะหยุดเป็นลูกหนูโง่ไม่หลงบูชาวัตถุนิยมมาบูชาธรรมนิยมคือความถูกต้องของกายและจิตถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนาแล้วอยู่เย็นเป็นสุขทุกทิพาราตีการเดิน